สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะครับผม สำหรับอ้ายพิทักษ์กับน้องพาขวัญ channel นะครับผม มื้อนี้จะพามาเบิ่งการยกเล้าดีดเล้าย้ายเล้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือขั้นตอนทำการขันพุ่มพวงล็อกขาไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ ข้างหลังจะเป็นรถไถของพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะปรับหน้าดิน อันนี้คือเป็นธุรกิจของครอบครัวเด้อครับผม ซึ่งมีอาชีพยกบ้านดีดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ยกบ้านดีดบ้าน ย้ายประตูโขงหรือย้ายบ้านจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็สิทำการยกย้ายไป จั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับผม จะมีน้องพาขวัญที่นั่งให้เป็นกำลังใจเนาะครับพี่น้องเนาะ ลูกสาวผมเองครับผม กำลังน่ารักเนาะพี่น้อง วัย 2 ขวบเนาะครับผม ครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนล็อกเสาเนาะพี่น้อง ล็อกเสาไว้เพื่อที่จะบ่ให้มันยับย้ายซ้ายสวย หรือว่าจะให้มันล้มเนาะพี่น้องเนาะ ล็อกเสาล็อกแป๊บไว้นี่ล่ะครับพี่น้อง ก็ได้ทำการมัดโซ่มัดสลิงหรือพุ่มพวงใส่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เมื่อยอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดอ้ายกับน้องสองคนครับผม เล้านี่เป็นเล้าของเฮาเองนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะได้ทำการย้ายเองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือขนของเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นบ้านเป็นของรถเฮาเอง เฮาก็เปิดท้ายขน อันนี้คือขนของไปยกเล้านี่ล่ะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ติดตามรับชมไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือการเข้าสู่กระบวนการสาวรอกลงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะได้มัดเสา ดึงขึ้น ดึงได้ความสูงแล้วก็ใส่ล้อเลื่อน ที่จะย้ายเล้าไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สาวรอกลงแล้วครับผม สาวไปสาวไป แดดก็ออกดีๆ พี่น้อง ก็ฮ้อนๆ อยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ มันก็บ่บดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ หลังจากที่สาวรอกลงเรียบร้อยแล้ว หรือว่าทอยรอกลงเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ทำการมัดเสาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่โซ่นี่ล่ะครับผม มัดโซ่นี่ก็เป็นโซ่เบอร์ใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะบ่ให้ขาดเนาะ ก็ใช้เพื่อดึงเสา ดึงบ้านได้ทุกอย่างนะครับ โซ่นี่ใช้โซ่มัดครับผม จะมีความมั่นคงหรือถาวรเนาะพี่น้องเนาะ ใช้โซ่มัด การโซ่มัดเฮาก็มีการใส่ตะขอเกี่ยวล่ะครับไว้ ตะขอเกี่ยวหรือเฮาก็เอาโซ่มัดไว้เลยล่ะครับ หลังจากที่เฮามัดโซ่เสาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ได้ทำการดึงขึ้นมาเพื่อที่จะยับย้ายเล้าขึ้นมาเนาะครับ นี่เฮาจะทำการทอยรอกเพื่อที่จะดึงเล้ามาเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปอีกแล้วครับ เล้านี่จะเป็นเล้าของเฮานะครับ เฮาก็เฮ็ดกันอยู่สองสามคน เฮ็ดแต่ครอบครัวนี่แหละครับ สามารถย้ายได้อยู่นะครับ เพราะว่าบ่ได้จ้างคนงาน หลังจากที่ทอยโซ่ทอยรอกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มามัดไว้กับเหล็กที่เฮาตอกไว้หรือว่าเสานะครับ เพื่อที่จะดึงเล้าออกมาจากตรงที่เฮายกเล้าขึ้นไว้ เนี่ยครับ หม่องที่เฮานั่งดึงไว้ อันนี้คือเฮาเอารอกมามัดไว้หม่องเสาเนาะพี่น้องเนาะ จะมีโซ่ต่อออกมา เฮาก็มัดโซ่ไว้กับเสา แล้วก็เอาตะขอมามัดไว้กับเล้า แล้วเฮาจะทำการดึงนะครับพี่น้อง อันนี้คือคุณพ่อ คุณพ่อจะเข้ามาซอยในเรื่องดึงโซ่มัดโซ่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ พ่อผมนี่ก็ แกก็บ่ค่อยสบาย แกก็เลยได้ซอยน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากจะมีแต่ผมกับน้องนะครับ เป็นคนที่ยกเล้าย้ายเล้าเนาะพี่น้องเนาะ เล้าเฮือนของเฮาเอง เฮาก็เลยบ่มีลูกน้องนะครับผม ก็เลยบ่ได้จ้างคนงาน สามารถเฮ็ดเองได้ก็คือต้องเฮ็ดล่ะครับพี่น้อง ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจจะยกบ้าน ดีดบ้าน หรือย้ายเล้าย้ายประตูโขง หรือว่าจะยับย้ายใช้สวยอิหยังก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับผม เป็นศาลาหรือเถียงนาก็ว่าได้ครับผม ครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราได้ดึงรอกสาวรอกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาถึงครึ่งทางหรือใกล้หม่องที่เราจะย้ายเล้ามาเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เราก็ทำการดึงรอกสาวรอกมาเนาะพี่น้องเนาะ ไม้นี่ที่น้องเอาไว้นี่คือเป็นไม้ฮองยางนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะใช้ลอกลูกกลิ้งหรือล้อเลียนเนาะครับผม เพื่อที่จะฮองยางครับ ก็ได้เบิ่งว่าถึงสถานที่ไป ถ้าเกิดว่าถ้าถึงแล้วก็จะได้ทำการตั้งรอก ดึงขึ้นเพื่อที่จะขุดเสา ขุดหยัง เพื่อที่จะขุดเสาวางไว้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บของเก็บของไว้คือเก่าล่ะครับผม หลังจากที่ดึงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ทำการขุดเสาขุดหยังล่ะครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดร้อนอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเด้อครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะตั้งรอก หรือตั้งขาดึงเสาขึ้น ดึงเล้าขึ้น ที่จะเอาเหล็กแป๊บล้อยางออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็เบิ่งไปนำกันอีกครับ ถ้าเอาเหล็กแป๊บออก เหล็กล้อยางออกก็สิทำการขุดเสาแล้วครับผม จะขุดเสาแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าขุดเสานี่ก็คือขุดเสาแล้วก็เตะดิ่งเตะหยังก็จับระดับน้ำ ก็คือเป็นการว่าเสร็จสิ้นเนาะครับผม หลังจากที่จับระดับน้ำเรียบร้อยแล้ว หรือเตะดิ่งเตะอิหยังเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการถมอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่การเก็บของอิหยังขึ้นรถไปคือเก่าแล้วครับผม ครับ หลังจากนี้ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำๆ รวยๆ นะครับพี่น้องเด้อครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอสวัสดีครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราก็ดึงสาวรอกมา ได้เล้ามาถึงที่ต้องการแล้วเนาะพี่น้อง เหลืออีกบ่กี่เมตรก็ถึงที่ต้องการแล้วครับผม ดึงสาวมาเรื่อยๆ แล้วครับผม ระยะย้ายเล้าของเราอยู่ที่ระยะประมาณ 20 เมตรถึง 30 เมตรนี่นะครับพี่น้อง ก็ไกลพอสมควรอยู่ครับผม สำหรับในการดึงเล้าย้ายเล้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นจ้างหรือว่าเขาจ้างเราก็สิอยู่ในราคาประมาณหมื่นกว่าๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ยกย้ายเล้าครับพี่น้อง ยกย้ายเล้าถมกบให้เรียบร้อยครับผม เตะเสา เตะเสาให้ตรง ตั้งจับระดับน้ำแล้วครับพี่น้อง ครับ เข้าขั้นตอนนี้เราก็ได้ดึงรอก สาวรอกหรือว่าดึงเล้ามาใกล้ถึงสถานที่ที่เราต้องการแล้วนะครับผม นี่ก็ดึงมาเรื่อยๆแล้วครับ ใช้ระยะประมาณอยู่สักพักหนึ่งครับผม เพราะว่าใช้รอกสองโตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ดึงย้ายเล้ามาแล้วครับผม พี่น้องสังเกตเห็นล้อเลื่อนบ่ครับผม จะใช้เป็นแท่นเลื่อนแท่นยางนะครับผม ใส่รองครับผม อันนี้ก็ถึงสถานที่ที่ต้องการแล้วเนาะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็ทำการตั้งรอกดึง เพื่อที่จะขุดเสาฝังเนาะครับ แล้วก็จับระดับน้ำ หลังจากที่จับระดับน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใช้ดิ่งเตะเสาเนาะครับผม ขันแป๊บขันหยังออก เก็บอุปกรณ์ แล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่นะครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่เนาะครับเนาะ